ลุยส์ ซัวเรซใกล้จะทำผลงานกับแอตเลติโกมาดริดตามข้อตกลงในสัญญาที่จะทำให้เขาได้รับค่าจ้างเพิ่มจากทัพตาหมีแล้ว กองหน้าทีมชาติอุรุกวัยของแอตเลติโกมาดริดมีแนวโน้มว่าจะได้รับเพิ่มเงินค่าจ้างตามข้อตกลงเดิม หลังทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมนับตั้งแต่ย้ายมาค้าแข้งกับทีมตราหมี บาร์เซโลนาปล่อยลุยส์ ซัวเรซให้ย้ายมาค้าแข้งกับแอตเลติโกมาดริดในซัมเมอร์ที่ผ่านมาแบบไม่มีค่าตัว เนื่องจากไม่อยู่ในแผนการทำทีมของโรนัลด์คูมัน อีกทั้งสโมสรยังต้องการลดภาระค่าจ้างนักเตะด้วย แม้จะอายุ สามสิบสี่ ปีแล้ว แต่หลุยส์ ซัวเรซพิสูจน์ได้เห็นถึงการเซ็นสัญญาอันชาญฉลาดของดิโก้ ซิเมโอเน่ หลังหัวหอกทีมชาติอุรุกวัยกดไป สิบเอ็ด ประตูจากการเล่นลาลิก้า สิบเอ็ด นัดที่ผ่านมา และมีโอกาสได้รับค่าเหนื่อยในไม่ช้า ตามรายงานบอกว่า ข้อตกลงเดิมที่บาร์ซ่าทำเอาไว้กับหลุยส์ ซัวเรซ ว่ากองหน้าทีมชาติอุรุกวัย จะได้ค่าจ้างเพิ่มแบบไต่ระดับถึง สิบสี่ ล้านยูโรหากยิงได้ สิบห้า และ ยี่สิบ ประตูในซีซั่นนี้ ดังนั้นดาวยิงวัย สามสิบสี่ ต้องการอีกเพียง สี่ ประตู เพื่อรับทรัพย์ตามข้อตกลง หลังย้ายมาค้าแข่งกับทีมตราหมี โดยได้ค่าจ้างเบื้องต้นปีละ หก ล้านยูโร ซันติกาโซล่า มิดฟิลด์ของอัลซาดการันตี เพื่อนและเจ้านายอย่างชาบี้ เอร์นันเดส ว่ามีความพร้อมสำหรับการก้าวขึ้นมาเป็นเทรนเนอร์ของบาร์เซโลนา ซานติอาโก กาโซล่า อดีตมิดฟิลด์ทีมชาติสเปนของอัลซาดกล่าวยกย่องชาบี้ เอร์นันเดส อดีตเพื่อนร่วมทีมทัพกระทิงดุ และเจ้านายในปัจจุบันว่ามีความสามารถเหมาะสมกับการเป็นเทรนเนอร์ของบาร์เซโลนาจากการให้สัมภาษณ์ของอาร์ตเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เมื่อเขาเลิกเล่นฟุตบอล เขาได้เรียนหลักสูตรโค้ช เขาเริ่มชอบและจากนั้นเขาก็ตัดสินใจ เขาเป็นแบบอย่างสำหรับผมในเรื่องนั้น จากความจริงที่ว่าเขารอการตัดสินใจ เมื่อผมตัดสินใจ retire แล้ว ผมอยากมีคุณค่าแบบเดียวกัน เขามีคุณสมบัติที่สมบูรณ์ในการเป็นโค้ช ผมสามารถพูดได้ว่าเขาสามารถเป็นโค้ชของบาร์เซโลนาได้ในวันพรุ่งนี้ ผมคิดว่าเขาพร้อมแล้ว เขารู้จักนักเตะ และเขารู้วิธีปฏิบัติต่อพวกเขา เขาเล่นฟุตบอลมาจนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ และรู้วิธีเค้นสิ่งที่ดีที่สุดจากพวกเขาได้ ไม่ว่ามันจะไม่สำคัญว่าคุณจะเล่นอย่างไร ถ้าคุณไม่ชนะก็ตาม บุคลิกของเขา เขามีความคิดที่ชัดเจนมาก เขามาจากโรงเรียนลูกหนังบาร์เซโลนา และเป็นแฟนตัวยงของการเล่นเกมรุก และพร้อมจะตายด้วยความคิดนั้น เขาชอบที่จะเสี่ยง ขึ้นมาจากด้านหลังพร้อมลูกบอล และเขาปลูกฝังวิธีการมองฟุตบอลในตัวเรา เขาเป็นผู้นำทั้งในฐานะผู้เล่นและในฐานะโค้ช เขาถ่ายทอดข้อความของเขา ซึ่งเป็นสิ่งที่ยากที่สุด หากโค้ชไม่ถ่ายทอดข้อความของเขาในห้องแต่งตัวได้ มันจะเป็นเรื่องยากมากสำหรับการคว้าผลการแข่งขัน อี เอส พี เอ็น สื่อเจ้าดังเผย บาร์เซโลนา สโมสรจากสเปน เดินหน้ายืมตัวเอสซอน อัลวาเรส แข่งสารพัดประโยชน์ของอาแจ็กซ์มาร่วมทีม ไอ้ค้างคาวประสบปัญหาด้านการเงินอย่างหนักจากการระบาดของโควิด สิบเก้า จนซัมเมอร์ที่ผ่านมาต้องขายแข้งกำลังสำคัญออกจากทีมเพียบทั้ง ฟรานตอเรส ดานิเอล ปาเรโค ฟองซิสโกโกแลง โรดิโก และเชฟเฟรย์กองดอกเบีย จากปัญหาดังกล่าวทำให้ทีมไม่มีเงินมากพอสำหรับการซื้อนักเตะมาร่วมทัพ ทำให้ต้องอาศัยการยืมนักเตะจากสโมสรอื่นเท่านั้น ล่าสุด อี เอส พี เอ็น เปิดเผยว่าบาเลนเซียกำลังเจรจากับทางอาแจ็กซ์เพื่อดึงอัลวาเรสที่เล่นได้ทั้งเซนเตอร์และกองกลางตัวรับรวมไปถึงมิดฟิลด์ร่วมทีม การพูดคุยดำเนินไปได้ด้วยดี อย่างไรก็ตามอาแจ็กซ์ไม่มีแผนที่จะขายอัลวาเรสออกจากทีม โดยคาดว่าจะเป็นการปล่อยออกมาด้วยสัญญายืมตัวเท่านั้น สำหรับแข้งวัย ยี่สิบสาม ได้เป็นตัวหลักในช่วงต้นซีซั่น ก่อนจะหลุดเป็นตัวสำรองในช่วงหลัง โดยซีซั่นนี้ลงเล่นไป สิบห้า เกมทุกรายการ ยังไม่มีประตูหรือแอสซิสต์แต่อย่างใด คิเลียน เอ็มบัปเป้กองหน้าคนดังของแปแชร์สโมสรมหาเศรษฐีแห่งลีกเอิงฝรั่งเศสกล่าวว่า ตนเองยังไม่ตัดสินใจอนาคตของตัวเองแต่อย่างใด หลังจากที่ตกเป็นข่าวการย้ายทีมอย่างต่อเนื่อง ดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปีได้รับการยกย่องว่ามีศักยภาพที่จะก้าวไปเป็นนักเตะเบอร์หนึ่งของโลกได้ในอนาคต หลังหมดยุคของเลโอเนลเมสซี่กับคริสเตียโนโรนัลโดไปแล้ว หลังจากที่เขาทำผลงานได้อย่างโดดเด่นตลอดช่วงหลายซีซั่นก่อน แต่ตอนนี้ก็เหลือสัญญากับปารีสจนถึงช่วงซัมเมอร์ปีหน้าเท่านั้น ท่ามกลางกระแสข่าวลือว่ามาดริดกับลิเวอร์พูลคิดจะดึงเขาไปร่วมทัพหลังจบซีซั่น